สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกี้นักขุดครับ วันนี้เราเปลี่ยนบ่ออีกแล้ว งานแบกคือเก่าครับ หลายคนอาจสิว่าแบกแบบนี้คุ้มบ่ เดี๋ยวผมสิอธิบายให้ฟังนะครับ เพราะว่าเราแบกแบบนี้คืองานวัดคิวนะครับ กระบะใหญ่ก็ได้ตามกระบะ กระบะน้อยก็ได้ตามกระบะน้อยครับ ตามคิวตามนี้ แต่ว่าราคาคิวส่ำกันครับ ตัวนี้เพิ่นเป็นราคาคิว เจ็ดสิบบาท แล้วแต่ว่ากระบะไผสิใส่ได้น้อยได้หลาย แบบคันนี้ครับ เป็นรถประกอบ รถประกอบนี่ก็อยู่ที่ห้าคิวครึ่งครับเพิ่นว่า ห้าคิวครึ่งก็คูณด้วยเจ็ดสิบครับ เป็นตัวเงินแล่นมา ถามว่าคุ้มบ่ครับ ก็ได้ครับ ก็ได้อยู่ ถ้าให้ผมตอบว่าก็คือคุ้มอยู่ครับ มันก็เหลืออยู่ ถ้าเปรียบเทียบกับงานเที่ยวนะครับ มันก็ งานเที่ยวก็สบายกว่า เพราะว่ามันใส่น้อย แล่นสบาย บ่ได้ใส่หลาย แต่ตัวนี้เราแบกเอา เราตามกระบะครับ ผู้ใดหลายก็กระบะใหญ่ก็คือได้หลายกว่า คันนี้ขึ้นสบายครับนี่สองสี่เครื่องใหญ่แต่กระบะเล็ก ถ้าขึ้นบอกอะ อยากเน็ตสั้นๆสักหน่อย รถเยอะอยู่ครับวันนี้ ส่วนมากจะเป็นรถรถห่างทั้งเบิด แต่คันใหญ่ๆกระบะใหญ่ๆเจ็ดคิวขึ้น ส่วนคันของผมเองก็อยู่ที่ แปดคิวครับกระบะส่วนคันนี้ครับ โชคชัยเจ็ดคิวครับตัวนี้คันนี้ เจ็ดคิวคูณเจ็ดสิบ ก็เท่ากับออกมาครับ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบส่วนของผมก็ห้าร้อย สิบเนาะว้าวอธิบายฟังเลยแหละครับ ให้คุ้มคุ้มครับงานแบก ครับ แบกเอาครับงานหน้านี่มันแบกได้ ราคามันก็จะ โอ้คันนี้ รถลอยครับ โกเบลอย บุกี้หน่อยครับ หลายคนอาจจะบ่อยากแบกเนาะครับสำหรับงานแบกเนาะเพราะว่า เพราะว่าหยังบ่บางคนก็ถนอมรถก็ถนอมคือกันอยู่ครับแต่ว่าก็เฮ็ดจั่งใดเพื่อ ให้มันได้ค่าเที่ยวเนาะครับให้มันได้เงินได้ค่าเที่ยวเพื่อความอยู่รอด ได้หลายมันก็ดีครับได้หลายมันก็คุ้ม ได้หลายมันก็คุ้ม แล่นไปทั้งที่ที่หนึ่งก็คือให้มันได้ ค่าเที่ยวหลายๆครับ งานเที่ยวก็ดีอย่างหนึ่งครับบ่ได้ใส่หลายบ่บรรทุกบรรทารถ แต่ก็ถือลงน้ำมันก็กินก็สูสีครับถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะระหว่างงานเที่ยวกับงาน แบกเนาะบ่ลื่นกันแฮงดอก โอ้ครับโบกี้ถ้าใหญ่กว่านี้จักนิดหนึ่งน่าจะดีอยู่นี่ โอ้สมาทรมานแต่เนาะครับดังใจมันดัง ตัวนี้ก็เป็นงานเงินสดครับรับจ่ายทุกวัน นะงานตัวนี้ที่พากันแบกนี่นะครับที่เป็นงานแบก <coughs> โอ้ดินนี่ก็เป็นตะหนักกันแล้วครับดินมันนี่ มันซุ่มเนาะเปียกซุ่ม แต่ละคัน ใส่ เจ็ดคิว ถ้าได้รถใหญ่ๆครับว่าตักก็สิสบาย ยันหัวยันท้ายเลย คนจ้างก็จะ ได้หลายครับคน <laughs> เป็นจังได ไปไสบ่วาน บ่วานไปไส <laughs> โอ้ย โอ้ใส่แบบบ่เสียดายดินเลยครับวันนี้ ฮะ เต็มตึงบ่ <laughs> อืม ตายแล้วครับไหนเบิ่งครับโอ้โห อาจิเจ็ดคิวหรือว่าตอไรคิวครับนี่ใส่นี่ เออ บ่มีหมองฟิวโอ้โห ตายแล้ว โอ้ยเจ๊กจีแถมให้เกาขึ้นมาจีแถมอีกเด้อหั่น <laughs> ตาย
เอาเอา
เกากับหลัง <laughs> มันหลายเกินข้างหน้า โอ้ยแต่นี่มันก็หลายแห้งก็ได้ดิ โอ้ อืม
เอาซ้ำนี่พ่อก็ต้องเอาพูดหลายขอให้มันได้แบบนี้ทุกเที่ยวได้
<laughs>
ให้มันได้แบบนี้ทุกเที่ยวบอกเราบ่ต้องเอาพูดแล้วเป็นแบบนี้แหละ
เอาหาบกับพอดีแล้วล่ะดินมันนั่นน่ะเด้ดินหนักเถอะเด้อดินแบบนี้น่ะ
กูต้องเอาหลายอะไรหรอก
เอาหาบกองกับพอดีแล้วมันหนักเถอะได้ดินแบบนี้หั่น เออ โอ้ยโอ้ ขนาดสองร้อยสิบนะ <laughs>
คนหน่อยบ่ไป
เอ้ยบ่ไปดีแหละ
บ่บ่มันสิดีคือมันใส่แต่ข้างหน้านะมัน
แมน มันไปยาก ของข่อยเมไปเลยได้นี่ถ้าแบบนี้หัน โอ้นี่ครับ นี่ครับสองร้อยสิบ จากสีส้มจากสีการปืน อือหือ ไปได้ โอ้ยเฮาลำบากครับถ้าแบบนี้ ถ้าใส่ขนาดนี้ อืม โอ้โห
คันใส่แนวนี่บอกใส่เสมอมา คันใส่เพียงกันเบิดแบบ แต่ของบอกคูโบต้ามันใส่แบบที่ดีดินมันบ่พอมันต้องเอาอยู่กลางใส่ทั้งขางบาด
อืม จัดหนักกันเต็มกันเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับถ้าเกิดว่างานแบกเนาะ โอ้ขั้นสามลาวสิบ่ปะโทบ่
เล่าละ
<laughs>
ถามเรา
เออแต่ไปใส่สามลาวสวดดีตาย <laughs> ดินมันยังซุ่ม
แม่น
อืมถ้าดินมันแห้งๆผงๆแบบบ่วานมันก็อันนั้นอยู่มันก็สิบ่หนักปานน่ะ นี่มันหนักน้ำดินมันซุ่มเนาะ
เฮ้ยผมคอยหยอดเอาแล้วเลย
เฮ้ย
บุดเดียวไว้ผมก็ตั้งยี่ดีเลย
<laughs> เป็นเต้าออกยากอยู่ บ่
แต่มันใครในแมคโครคันใหญ่เลย
อืม เป็นยังคือว่าออกยากเพราะว่ามันจะจมเข้าไปเรื่อยเด้นี่ ดินมันจะบวมเข้าไปข้างในเรื่อย ก็เจ้าสิขุดบ่อบ่คือขุดเลิกๆแท้นี่
ครับ แล้วแล้วนี่เขาขายดินกันเลย
อืม
บ้านนี่เขาขายดินกันเลย
เอาง่ายขายนาดิน
ขายแล้วขายอีกไอ้บางห้อยนี่แหละเลย
แม่นอยู่เจาะลงเรื่อย มันเสมอเนาะดินมันสูงเหมือนมันเอาอันนี้